สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายจากฝั่งอเมริกาเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้วิก็พาเพื่อนๆเข้าสวนอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้วิก็จะพาเพื่อนๆมาตัดองุ่นนะคะที่สวนค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ กะว่าจะเอาไปดองกินเปรี้ยวนะคะ ไว้กินช่วงหน้าหนาวค่ะเพื่อนๆ องุ่นที่สวนหลังบ้านวินะคะ ดกมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือว่าไม่ได้ดูแลรักษาอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็คือปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ ถ้าเกิดดูแลรักษานะคะ คงจะดกกว่านี้มากๆเลยค่ะ พวงคงจะใหญ่กว่านี้นะคะ แต่นี่ก็พวงก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ยังพอได้กินอยู่ค่ะ
สุกแล้วก็มีนะคะเนี่ย
บางส่วนก็มีสุกบ้างแล้วนะคะ ลูกสุกนี่หวานสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ วิลองเก็บกินนะคะ จากต้นเนี่ยหวานมากๆเลยค่ะ องุ่นทั้งหมดมี 3 สายพันธุ์นะคะ ปลูกรวมกันเลยค่ะ มีองุ่นเขียว องุ่นแดง แล้วก็องุ่นม่วงนะคะเพื่อนๆ แยกไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนเป็นอันไหนนะคะ เพราะว่าปลูกรวมกันค่ะ มันก็เกิดนะคะ ที่สำคัญนะคะ หวานทุกสายพันธุ์เลยค่ะ เพราะว่าบางพวงก็เริ่มสุกแล้วนะคะ วิลองเก็บกินดูคือว่าหวานสุดๆค่ะ วิก็ตัดมาได้ซะเยอะเลยนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ เต็มตะกร้าเลยค่ะ นี่แค่ตัดไปนิดเดียวนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าวิจะดององุ่นประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของวินะคะ ในการดององุ่นค่ะ วิได้ดูจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าทำยังไงบ้างค่ะ มาชมกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาองุ่นไปล้างค่ะ แช่ด้วยน้ำเกลือนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะเพื่อนๆ รอให้สิ่งสกปรกมันออกให้หมดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาต้มน้ำเกลือค่ะ การต้มน้ำเกลือนะคะ วิก็จะใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้มีความหวาน เพื่อให้มีความหวานแล้วก็ความเค็มผสมกันนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปพอประมาณเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็รอให้น้ำเดือดค่ะ
พอล้างองุ่นเสร็จนะคะเพื่อนๆก็ เด็ดองุ่นใส่โถภาชนะนะคะ วิไม่มีโถแก้วนะคะ ก็เลยจะทำใช้โถพลาสติกเอาค่ะ ก็เด็ดแบบนี้ค่ะ เอาแต่ลูกมันนะคะ ก้านมันก็เอาทิ้งไป เด็ดตามจำนวนที่เราจะดองนะคะ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราค่ะ น้ำก็ใกล้จะเดือดละ มันเยอะมากๆเลยค่ะองุ่น มี3สายพันธุ์นะคะ องุ่นเขียว องุ่นแดง แล้วก็องุ่นม่วงค่ะ 3สายพันธุ์เลย เขาปลูกรวมกัน พันธุ์ที่มันสุกก็กำลังจะสุกวิก็ปล่อยให้มันสุกไปนะคะ จะได้กินสุกค่ะเพื่อนๆ นะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ อันนี้เป็นน้ำเกลือนะคะ ที่ต้มไว้ค่ะ พักให้เย็นแล้วก็เทลงไปเลยนะคะ ให้น้ำมันท่วมองุ่นค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ แช่ไว้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ก็จะได้กินแล้วค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็ใส่ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อยค่ะ